เราทุกคนมีเวลาเท่าเทียมกัน สิ่งที่สำคัญคือคุณเอาเวลาไปใช้กับเรื่องอะไร สิ่งที่ครูเอวากำลังหมายถึงก็คือ เวลาของเรานะคะ ช่างมีความสำคัญกับชีวิตของเรามากๆ ปีนี้นะคะ เราทุกคนก็มีเป้าหมายกันจริงไหม แต่สำคัญคือในแต่ละวันคุณเอาเวลาส่วนใหญ่ไปเพิ่มมูลค่าในตัวของคุณหรือเปล่า เพราะจะหากคุณใช้เวลานะคะ วันแล้ววันเล่าไปกับเรื่องเดิมๆชีวิตแบบเดิม แน่นอนนะคะว่าผลลัพธ์ของคุณก็จะเป็นแบบเดิม คุณก็จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้เลย ดังนั้นแล้วนะคะ ก่อนที่จะหมดปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ครูเอวาอยากให้คุณทุกคนนะลุกขึ้นมาลงมือทำอะไรบางอย่างกับชีวิตของคุณเอง ไปทำกิจกรรมที่เพิ่มคุณค่าเพิ่มมูลค่าในตัวของคุณนะคะ อย่างเช่นถ้าตอนนี้คุณต้องการจะศึกษาการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ คุณจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่กับการอยู่เรื่องนี้ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยช่วงนี้เป็นเทศกาลปีใหม่ฉันต้องไปท่องเที่ยวฉันต้องดูแล้วว่าฉันต้องทำไปทริปไหนบ้าง อันนี้ครูบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณทำแบบนี้กับตัวเองปีแล้วปีเล่าชีวิตของคุณก็จะไม่เปลี่ยน ดังนั้นนะคะ ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาของการที่คนส่วนใหญ่เขาต้องการจะจับจ่ายในการซื้อสินค้าหรือต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมากมาย คุณขายสินค้าอะไรคะ คุณมีความสามารถอะไร เอาจุดนั้นมาเพิ่มมูลค่ากับผู้คน ออกมาศึกษาเรียนรู้และทำให้เต็มที่ คุณเปลี่ยนชีวิตในปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ